สวัสดีครับ VLOG จากโคตรคูลนะครับที่โอ๊ตส่งมาครับ
แล้วก็ถ่ายตั้งแต่เดินเข้ามาเลย
ใช่ครับ
จริงมันแบบมันแบบสดใสอะค่ะเออสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เขาบอกให้เป็นตัวเองอยู่แล้วก็ชิลไม่ต้องอิงตัวละครมาก
เอาล่ะออกมาผจญภัยกันเถอะ
ใช่
ได้ทำได้
ลองดูลองดู
เชื่อใจฉันได้เลย
อันนี้คือ อรุณสวัสดิ์นะ ไม่ซีไม่ซี
เอาล่ะ ออกผจญภัยกันเถอะ
นายจำได้ใช่ไหมว่านี่เป็นอะไร จำได้ใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
แต่ว่ายังเดี๋ยวอาจจะมี
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก
มันไดที่งงแล้วปวดหัวแล้ว
ยาก ไม่ยาก
เหนื่อยมาก
ยาก
มันแบบ
ของใครเมื่อกี้สิ
แบบเป็นนกมุ้งมิ้ง
ได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ใช่ไหมเอามูดนะ
เดี๋ยวตัดทิ้งครับ
ตัดทิ้งแบบนี้แปลว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเค
น่ารักมาก
สวัสดีค่ะเจนค่ะ วันนี้ก็มาพากย์เสียงเกม YggdraChronicle นะคะ เป็นเอริกะสงกรานต์นั่นเองอรุณสวัสดิ์ขอให้เป็นเช้าที่สดใสสำหรับทุกคนนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พวกเราออกไปหาอะไรเย็นๆทานข้างนอกกันไหมล่ะ
เย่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  ตื่นเต้นเกิน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์เผลอแล้วออกมาอีกแล้ว คงพอคิดถึงช่วงเวลาตอนนั้นแน่ๆเลย ชุดนี้มันดูไม่เหมือนชุดทั่วไป YggdraChronicle นายก็จะมาด้วยใช่ไหม ระหว่างทางแวะหาอะไรกินด้วยกันไหม ร้อนกว่านี้ก็แดดเมืองไทยแล้ว ฉันจะต้องติ่ง
ถ้าไม่อยากเป็นน้ำในขันที่โดนเท ก็ให้เซมาหาเอริกะได้เลยนะ
ถ้าไม่อยากเป็นน้ำในขันที่โดนเท ก็ให้เซมาหาเอริกะได้เลย
เป็นไงบ้างครับเจนตอนนี้
มีทั้งหมด 108 คำ
ตอนนี้เราผ่านไปกี่คำแล้วครับ
14
สู้ๆนะครับที่เหลือ
ค่ะ น้ำจะเป็นพลังให้กับพวกเรา ด้วยพลังทั้งหมดของฉัน การโจมตีนี่ล่ะ ดาบแห่งผืนน้ำยา โอ้ไก่ย่างส้มตำนี่น่าทานจังเล ว้าวดีใจจังเลย
เย้ เย้แบบจับในอกแบบวู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ
เสร็จแล้ว Congratulations เก่งมาก
เดินไปหาเดินไปหาเย้
อุ้ยเป็นไรครับ
เดินไปโอ้เจ็บ โอ้เจ็บ โอ้ยพี่ระวังสะดุดนะเดี๋ยวละเดี๋ยว
เราอยากรู้ว่าคำไหนที่รู้สึกว่ามันยากที่สุดอะ
ที่คิดว่ายากที่สุดน่าจะเป็นพวกยักษ์ยักษ์อะไรประมาณนั้นที่รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าไม่รู้จะยาไหนแบบยาปู่ยาตายายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เก่งนะบอกเป็นภาคครั้งแรกใช่ไหมคะแบบว่าเหมือนบีบอะไรไปแล้วเขาก็ทำได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเจนเก่งมาก เก่งมากค่ะ
เป็นเรื่องท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่รู้สึกยากนิดนึงแต่ว่ามีพี่ๆทุกคนมีมิลลี่ที่คอยช่วย ก็เลยรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะเพราะตอนแรกก็แบบกดดันเพราะว่าเราไม่ได้เรียนด้านแบบการพากย์เสียงมาโดยตรงก็เลยรู้สึกกดดันแต่ว่าก็ตั้งใจพยายามเต็มที่ค่ะ เจนว่าเจนชอบถึงน้ำในขันอะไรนะ
ถ้าไม่อยากเป็นน้ำในขันที่โดนเทก็ให้เซมาหาเอริกะได้เลยนะ
ใช่ค่ะชอบประโยคนี้นี่แหละค่ะถ้าไม่อยากเป็นน้ำในขันที่โดนเทก็ให้เซมาหาเอริกะได้เลยนะ
ก็ให้เซมาหา
แต่เราเลือกไม่ได้นะสิว่าเราจะโดนเทไหมอ่ะ หลายประโยค ที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นพวกแบบยากฟาดฟันต่อสู้มัน action แล้วเราต้องทำเสียงแบบ ยาก ประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นประโยคที่ยาก ดีใจที่ได้พากย์เสียงเป็นน้องเอริกะด้วยเพราะว่าน้องเอริกะเขามีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างน่ารักซุ่มซ่ามสู้เก่งคล้ายๆเจนเองนั่นเองค่ะ ต้องขอขอบคุณ BonfireGathering นะคะแล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทย์นั่นเองค่ะที่เล็งเห็นในการมาพากย์เสียงในครั้งนี้ขอบคุณค่ะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะดาวน์โหลดเลยวันนี้อย่าลืมเข้ามาพบกับเจนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับท่าน CEO
เนี่ยมึงเข้าใจยังทำไมไปญี่ปุ่นกูไม่อยากให้ถ่ายกูเพราะกู360 วันกูเจอพวกมึงทุกวันเลย
ทำสัญญาแล้ว
มึงคือแบบว่ากูทำดีหรือทำไม่ดีกูก็ต้องเจอมึงก่อนนอนกูหลับตากูคิดถึงหน้าพวกมึงตากล้องทั้ง3คน
ครับแล้ววันนี้พี่มาทำอะไรครับวันนี้
ไอ้สัส กูทำอะไรนะกูทำอะไรนะโอเค
มา
อ๋อวันนี้มาดูน้องถ่ายนี่เขาเริ่มแต่เช้าแล้วปะ
ใช่ครับ
เชี่ยอยากดูว่ะ
ได้พี่ไป
วันนี้เช็คงานหน่อย วันนี้มาฐานะ CEO แต่งตัวเรียบร้อยเพราะว่าเจอสาวด้วย คือหลายคนรู้แล้วโอ๊ตปราโมทย์เปิด Bonfire ก็คือทำเกมใช่ไหม แล้วหลายคนก็รู้แล้วว่าเกมแรกคือ YggdraChronicle ใช่ไหม แต่หลายคนยังไม่รู้ว่า เหนื่อยมากที่เดินขึ้นมาตรงนี้ ที่เดินขึ้นมาตรงนี้ ไอ้สัสหอบเหมือนกันสนี่ขนาดชั้นเดียว พรีเซนเตอร์สาวของเราอุ้ยเราจะพูดชื่อวงเก่าเขาไม่ได้ เดี๋ยวโดนฟ้อง เขาคือ First Gen First Gen ซึ่ง YggdraChronicle นะครับคือเกมที่บริษัท Bonfire ที่บริหารโดย CEO หน้าใหม่นะครับที่เข้ามาในวงการเกมครั้งแรกอย่างโอ๊ตปราโมทย์เอาเข้ามาเปิดเป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่ผู้เล่นจะได้วางแผนนะครับนำทีมเหล่าวาคิรีสาวสไตล์อนิเมะสุดน่ารักมาต่อสู้กับศัตรูอันนี้อ่านสคริปต์เพราะอะไร เกมตัวเองมึงต้องอ่านสคริปต์เหรอเฮียไม่ได้เดี๋ยว key message ไม่ตรงเดี๋ยว partner เขาด่ากูเข้าใจกูหน่อยนะและพร้อมผจญภัยไปกับสาวๆนะครับความเฟี้ยวคือระหว่างการต่อสู้นะครับเมื่อวาคิรีใช้ท่าไม้ตายนะจะมี cutscene แอนิเมชันสุดอลังการขึ้นมาแบบจ้าบกล้วยให้ผู้เล่นอย่างเราได้ดูนะครับแล้วก็ทุกตัวละครที่เราเล่นนะครับพากย์เสียงโดยนักพากย์ชาวญี่ปุ่นใครที่แบบสายอนิเมะนะเราชอบฟังเสียงนะบางคนเล่นเกมสมัยนี้นะซับอังกฤษก็จริงแต่ชอบเปิดเสียงญี่ปุ่น Final 7เพิ่งเล่นเลยเปิดเสียงญี่ปุ่นแต่ว่าซับอังกฤษเพราะว่าเราแบบอยากได้ feel original ไงแล้วบอกเลยว่านักพากย์นะครับผมทีมพากย์นี้นะครับเคยมีผลงานพากย์อนิเมะชื่อดังหลายเรื่องเป็นคนที่เราคุ้นเคยแน่นอนเจ๋งมากอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าน้องๆเขาถ่ายกันยังไงเพราะว่าวันนี้เขาคอนเซปต์นักเรียนญี่ปุ่นนะ เป็นไงบ้างครับพี่ ทุกอย่างราบรื่น ฝั่งกินข้าวยัง
กินแล้วกินยังครับพี่โอ๊ต
มาทีมเดียวกันเลยมาทีมเดียวกันเลย
สวัสดี
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
เหนื่อยไหมครับตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่เหนื่อย สบายมาก
เหมือนอยากได้งานเพิ่มแบบพี่โอ๊ตหนูได้อีก
หนูได้อีก
พี่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่แปลว่าได้
ไม่อ่านหนังสือเหรอ เอ้า สมุดเปล่า สมุดเปล่า
ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นคนที่มีวิชาเท่านั้นถึงจะอ่านออก
อ่านไหนอ่านให้ฟังหน่อย
มันเป็นบทสวดค่ะ
ฉันไม่มีสองเล่มเหรอ
ใช่ เพราะว่าฉันเป็นแบบเป็นศาสดา ศาสดา
แปลผันเป็นศาสดาเหรอ
เหนื่อยง่าย เตะบอลทั้งวัน เตะไม่ได้
เลยพี่เดินขึ้นมาเมื่อกี้สตู3ยังเหนื่อยเลย ยืนหอบอยู่หน้าตู้โค้กเลยแป๊บนึง
สนุกไหม
สนุกค่ะ เอ้า
ไปคนเดียวเลยไม่ไปด้วยกัน
สนุกเนาะ
สนุกค่ะ ได้แต่งตัวกันแบบหลากหลาย character
แล้วน้องปูเป้สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยค่ะพี่อยากทำอีกค่ะพี่โอ๊ต
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้
รู้สึกดี
คุยกับเพื่อนก่อนคุยกับเพื่อนก่อน
พี่ฟังเพลงอะไร รู้สึกดีค่ะเหมือนแบบได้มาสวมเป็น character วอลคิรี่ในเกมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสไตล์ที่เราไม่แต่งในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว พอได้มาแต่งเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นแฟนซีไงมันเป็นแฟนซี
อุ้ยแต่นี่เราแบบแบ่งโหมดชัดเจนเลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่ ฝากด้วยนะคะ YggdraChronicle โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store
เป็นเกมใหม่จากค่าย Fire Gathering นะคะ
Bonfire หนู
เอาใหม่
เอาใหม่1 2 3
เป็นเกมใหม่จากค่าย BonfireGathering นั่นเองค่ะ มาเจอกับพวกเราเหล่าวอลคิรี่สาวน่ารักน่ารักแบบนี้ในเกมกันเยอะๆนะคะ
เนี่ยแม่ภูมิใจเลยส่งรูปเซตนี้ไป แม่หนูเป็นนางแบบแล้วแม่ภูมิใจเลยแม่ดีใจเลย
ภูมิใจ
เป็นไงล่ะพี่โอ๊ต
เป้มึงสวยจริงแต่มึงไม่ได้ฉีดยาเลยพี่ไม่ได้ฉีดยาพี่มึง
เพิ่งเข้าคลินิก
เพิ่งเข้าคลินิกมาเมื่อวาน
โอ้เป็นไงล่ะ แต่คุณเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคุณขอแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วนะ
ไม่เอาเว้ย
คือถ้ามันประสบความสำเร็จแล้วมันไปดีใจ แต่วันนี้ยังอยู่แต่วันนี้ยังอยู่ แล้วล็อกแน่นกว่าเดิมด้วยแต่เรียกล็อกแบบ
ไม่งั้นหนูไม่ของั้นหนูขอเงินเลยขอเงินเลยหนูจะไปเลย หนูจะไม่มาอีกเลย
พี่เจนมียืมเท่าไหร่พี่เจนมียืมเท่าไหร่
หนูทำไมหนูคิดน้อยจังเอาแค่เงิน
อย่างง่วงอย่างง่วงไม่ออก energy ไม่ออกไม่ออก
เวลานอนของน้อง
โอ้ แต่เกมปล่อยแล้วมึงเจอกูแน่เป้ ตอนเป็นประตูแม่กองเลยครับ หน้างอคอหัก ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าเราตั้งใจทำงานกันมากนะครับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทีมจากพี่ชับปี้เชนนะครับแล้วก็ทีม Bonfire ของเราถึงแม้ตอนนี้เราจะหันไปแล้วเห็นปูเป้นอนคอหักเป็นประตูแม่กองอยู่นั้นก็แล้วแต่แต่ทุกคนตั้งใจจริงแต่น้องมันตื่นเช้านะก็อย่างนี้นะก็จะอาจจะมีหลับกันบ้างแต่ว่าฝากเกมด้วยนะครับมา enjoy ด้วยกันครับกับเกม YggdraChronicle ครับปลดปล่อยหัวใจท่องไปในโลกแห่ง Valkyrie ครับตอนนี้เขากำลังมีอีเวนต์พิเศษนะห้ามพลาดนะครับโอกาสที่จะได้ใช้เวลาซัมเมอร์ร่วมกับสาวๆ Valkyrie ของเรานะครับสามารถเล่นเกมไปได้อยู่บ้านนะช่วงนี้เป็นวันหยุดนะปิดเทอมก็ฝากด้วยนะครับเนื้อเรื่องเกมดีสุดๆและมีตัวละครสุด limited นะครับในชุดว่ายน้ำเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นด้วยเฉพาะช่วงนี้ย้ำนะถ้าพลาดแล้วไม่รู้จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับยังไงฝากทุกคนเปิดกาชากันดูนะครับผมจอยๆลองจุ่มๆกันดูนะครับและยังไม่พอนะครับเรามีของรางวัลมาแจกฉลองอีเวนต์ใหม่อีกเพียบทั้งผู้เล่นใหม่ทั้งผู้เล่นเก่ารับรองได้ว่าเต็มอิ่มแน่นอนครับฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Turn Based RPG นะครับดาวน์โหลดฟรีได้แล้วที่ App Store แล้วก็ Play Store ครับบอกเลยว่าถ้าโหลดตอนนี้รับอัญเชิญฟรีสูงสุด 100 ครั้งมันคงไม่เกลือทุกคนหรอกนะ100 ครั้งมันอาจจะมีคนที่มันโชคดีบ้างได้ของจับจ้าบเจ๋งๆบ้างไงฝากด้วยนะครับ YggdraChronicle ครับพวกเราตั้งใจทำงานกันสุดๆนะครับ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์น่ารักทุกคนนี่คือการกลับมาทำงานด้วยกันครั้งแรกในรอบหลายปีกับน้องๆ gen 1นะซึ่งเป็น gen ที่สนิทกันที่สุดแล้วเพราะว่าทำงานด้วยกันตลอดนะครับฝากในพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเกม YggdraChronicle ด้วยนะครับ โหลดด้วย ไม่โหลดผู้หญิง แน่
และมาร่วมผจญภัยไปพร้อมกับเจนกันนะคะ
มาร่วมผจญภัยไปกับไข่มุกกันเยอะๆนะคะ
มาร่วมผจญภัยไปกับน้ำหนึ่งกันเยอะๆนะคะ
มาผจญภัยไปพร้อมๆกันกับปูเป้นะคะ ไว้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย